เราจะมุ่งหน้าเข้าสู่หมายร่องจันทร์นะครับผมครับตอนนี้ก็เป็นฝั่งอีกฝั่งนึงนะครับผมนะครับตรงนี้น้ำค่อนข้างที่จะเชี่ยวนะครับคือต้องเข้าใจนะครับว่ามันเป็นร่องน้ำนะครับระหว่างทางผ่านของเกาะเสม็ดแล้วก็ควบคู่ไปกับเกาะจันทร์นะครับผมตรงนี้
โดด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 
นี่นะครับ สละใหญ่นะครับผมนะครับตัวเนี้ย ไอ้เบียร์ตีโดนแล้วโอ้ยนายจะตีโดน
ไงครับเป็นไงดูฝ่ามือ <laughs> ฝ่ามือกับปลา
โอ้ยโดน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 
ถามว่าเหยื่อประมาณไหนพอดีนะครับผมนะครับประมาณเขาจะเล่นอยู่ไม่เกินสัก60นะครับน้ำตัวนี้อยู่ที่ประมาณ20 เมตรนะครับพี่จตีแกบอกว่าประมาณ20นะครับตัวนี้งัด3เมตร23 เมตรนะครับงัดขึ้นมาโดนไปรอบนึงนะครับเมื่อกี้เป็นเก๋าใหญ่นะครับผม เป็นลอกคันอันนี้เป็นล็อกเบ็ด
ลอกเบสอันนี้ลอกเบส
ล็อกเบ็ด ขันมีทั้งหมึกทั้งปลานี่เล่นรวมไปหมดเลย
อันนี้เล่นทุกอย่างครับคือเราไปทะเลเราต้องเล่นทุกอย่างเราจะไปเอาอย่างใดอย่างหนึ่งไม่ได้เพราะว่ามันอยู่ที่น้ำ
อยู่ที่น้ำเหรอถามนึงนะถามนึงคนก็ถามเยอะช่วงนี้หมึกจับดีไหมช่วงนี้ถามจริง
ช่วงนี้ก่อเม็ดหมึกไม่จับครับ
ไม่จับแล้วมันเพราะอะไรนะ
เป็นที่น้ำ
เป็นที่น้ำเหรอ
ผมว่าน้ำมันจะลงไปเยอะพอน้ำมันขึ้นอ่ะมันจะร้อนผิวน้ำมันจะร้อน และพอน้ำมันขึ้นแล้วมันขึ้นช้าหมึกมันเลยไม่ค่อยจับ
อ๋อ
ไม่ใช่ไม่ค่อยจับมันก็จับแต่ว่ามันนานๆทีตัวนึงมันเสียเวลา เราก็หันมาเล่นปลาดีกว่าครับช่วงนี้หมึกได้น้อยแล้วก็หันพลิกแพลงไปเรื่อย นี่ก็คือมันเป็นวิถีของ การตกปลาอยู่แล้ว
ครับผม
สมมติว่าเราไปตกหมึกเหมือนเราไปตกหมึกชายฝั่งเราไม่ได้หมึกแต่เราอยากเล่นปลาเก๋าพวกอย่างเงี้ยแต่เราไม่เล่นปลาเก๋าวันนี้เราไปงานจิ๊ก
งานจิ๊กกิ้งไรกิ้งงานกลางทะเลไม่แห้วแน่นอนนะครับผม
ใช่
ทั้งโศกทั้งกิ๊กวันนี้
ก็ลองดูครับ
ลองดู
เผื่อมีตัวเพราะน้ำมันดี
อ่ะนะครับ นะครับเผื่อมีตัวยังไงผมก็คิดว่าน่าจะไม่แห้วนะวันนี้มากับน้ำนะเพราะเดี๋ยวขอเรียกเป็นพี่ดีกว่านะครับเพื่อที่จะให้มัน ง่ายต่อการคุยกันนะครับผมนะครับก็ อ้าวนะครับไม่รอช้านะครับผมในที่นี้เราจะไปลุยกันที่กลางทะเลนะครับไปดูว่าวันนี้จะได้ปลามากน้อยแค่ไหนหรือว่าได้ไม่ได้ยังไงไปดูไม่รู้ไปดูกันนะครับผมนะ
นี่ต้องรอชม
ไป
รอบนึง อันนี้เป็นมือถือนะครับเอามาทำเป็นเรามีแอปอยู่แอปหนึ่ง มันสามารถที่จะเอามาเป็น mark เบอร์ตกปลาได้ใกล้ๆฝั่ง
อ๋อ เขาจะเรียกว่าแอปตกปลาใช่ไหมใช่ไหม
ใช่ใช่เป็นแอปสำหรับไว้ ยิงหมาย
ยิงหมาอย่างเดียว
แบบใกล้ๆฝั่งงานใกล้ๆฝั่งงานไม่ไกล
อืม
เพราะว่ามันอยู่ที่สัญญาณ
อ๋อครับ
ว่าถ้าสัญญาณโทรศัพท์เราดีเราก็ไปไกลได้
อันนี้เข้าแล้วใช่ไหมเนี่ยตรงไหม
นี่ตรงไหม
ตรงแล้วมาเปิดดิครับเปิดดิครับ เฮ้ยโดดโดดโดด นี่นะว่าตรงจุดนะครับตัวนี้ตรงจุดนะครับตัวนี้
นี่เราจะดูปลาเล็ก
ให้ดูหมายก่อนนะนี่เรียกอะไร
อันนี้เหลืองอันนี้เรียกหางเหลือง
อ๋อหางเหลือง นี่เป็นการเทสหมายนะครับตัวนี้แต่ว่ามีตัวนะครับผม
การเทสหมายเรามา ดูว่ามันจะมีตัวหรือเปล่า
ผมเปิดมาเนี่ยผมจะลองเล่นจิ๊กก่อนนะครับ ผมอยากลองพวก
จิ๊กไปเลยครับกองนี้ก็มีชงให้โฉมก็มี
ผมจะลองจิ๊กก่อนนะครับผมนะครับเพราะว่าผมก็อยากจะเล่นนะครับไม่ได้เล่นนานนะครับผม เอาจริงๆนะครับตัวนี้ลอก 4,000 นะครับผมนะครับ ตัวนี้ ใช้เป็นสายปีเบอร์2นะครับผมนะครับถัก8เพื่อความเหนียว
นี่
เขาเล่นเท่าไหร่ไปนะตัวนี้สัก60ได้30พอป่ะ
10ก็ได้
60ได้ไหม
น้ำอะไรเอื่อย
50ได้ไหมเนี่ย
ถ้าน้ำเชี่ยวมันอยู่ที่น้ำ
อยู่ที่น้ำเลย นี่นะครับ อ่ะเราจะลองตัวนี้ก่อนนะครับผมนะครับ ตัวนี้ผมจะเล่นเป็น50นะครับตัวนี้ ตัวอาจจะใหญ่นิดนึงนะครับ ลองดูก่อนนะครับ ก็มีอะไรนะครับ โดดโดดโดด เก๋าหรือเปล่าวะเนี่ย โดนนะครับผมนี่ไงนี่ไงนี่ไงเก๋าแน่นอนเลยเนี่ยมันนิ่งๆนี่นิ่งๆนี่ น่า เอ้ยเก๋าเก๋า เอ้นะครับ โดนเก๋าปลอมมานะครับผมนะครับตัวเนี้ย เป็นเก๋าสายบัวนะครับตัวเนี้ยไม่ใช่เก๋าแท้นะครับผมนะครับส่วนใหญ่เก๋าแท้จะไม่โดนเบ็ดนะครับเพราะว่าอันนี้เก๋าไม่จริงนะครับผม โดนเบ็ดมาแล้ว ก็สายบัว
จะโดนเบ็ดก็ได้
พายมา กลางทะเลนะครับตอนนี้ก็เราจะมุ่งหน้าเข้าสู่หมายร่องจันทร์นะครับผมนะครับตอนนี้ก็เป็น ฝั่งอีกฝั่งด้านหนึ่งนะครับผมนะครับตรงนี้น้ำค่อนข้างที่จะเชี่ยวนะครับคือต้องเข้าใจนะครับว่ามันเป็นร่องน้ำนะครับระหว่างทางผ่านของเกาะเสม็ดแล้วก็ควบคู่ไปกับเกาะจันทร์นะครับผมตรงนี้เราจะเห็นบริเวณ ตรงนี้นะครับเป็นหลักนะครับน้ำเชี่ยวมากๆนะครับผมนะครับ หมายที่จะเข้าวันนี้ก็คือถามทางพี่จะตีว่ามันตรงเขาเรียกตรงอะไรนะพี่ หมายที่จะพาเข้าไป
อันนี้อยู่ข้างเกาะจันทร์หมายเนี่ย
ข้างเกาะจันทร์เนาะน้ำนี่ค่อนข้างเชี่ยวเนาะ
น้ำมันเชี่ยวลง
น้ำเชี่ยวนะครับผมนะครับเราจะพายเรือไปอีกนิดนึงนะครับเมื่อกี้ก็ย้ายหมายนะครับผมมันปลาไม่กัดเราก็ต้องย้ายนะครับน้าเขาบอกว่ามัน
มันกัดแต่มันไม่ค่อย ใหญ่
ไม่ค่อยใหญ่ นะครับ ปลามันจะกัดประมาณสักช่วงก็เรียกว่าช่วงน้ำเชี่ยวนะครับช่วงน้ำเดินประมาณสักบ่ายๆนะครับผมนะครับคิดว่าน่าจะกัดช่วงนั้นนะครับเพราะว่าตอนนี้ก็ มันยังไม่เท่าไหร่นะครับน้ำกำลังเดินนะครับผม
กินช่วงหัวน้ำขึ้น
ไป ยาวต่อ
ข้างฐานอยู่
อันนี้จะเรียกว่ากลางร่องเลยใช่ไหมเนี่ย ประมาณกลางร่องนะครับ แนะนำนะครับผมนะครับน้ำตรงนี้ค่อนข้างที่ไหลเชี่ยวนะครับผมนะครับเพราะว่า น้ำมันแรงนะครับกระแสน้ำแรงเหยื่อที่เราเลือกใช้นี่ก็จะอยู่ประมาณสัก60นะครับ50-60นะครับผมนะครับยิ่งใหญ่ยิ่งลงเร็วยิ่งลงดีนะครับเพราะว่าถ้าน้ำมันเชี่ยวนะครับน้ำเชี่ยวน้ำลึกอย่างเนี้ยเวลาเอาเหยื่อตัวเล็กลงนะครับผมนะครับมันจะปลิวนะครับมันจะปลิวก่อนนะครับมันจะไม่ลงถึงพื้นนะครับผมก็เล่นได้ตั้งแต่50-60นะครับเล่นไปเลยนะครับผม ถามว่ามันจะกัดไหมถ้ามีตัวมันก็กัดนะครับ แต่ต้องเข้ากองด้วยนะครับผมนะครับ กลางทะเลนี่สำคัญมากๆซึ่งบอกเลยว่าถ้าไม่มีกองหมายกองหินนะครับผม โอกาสที่จะได้นะครับมันก็น้อยนะครับโอกาสแห้วก็สูง นะครับต้องบอกอย่างนี้ก่อน หมายที่เลือกมาวันนี้ก็จะเป็น ข้างล่างจะเป็นแนวกอง แนวกรองกองอะไรนะพี่จติ
กองพวกป่ากระซ้าพวกนี้เนี่ยมันไม่ใช่กองเป็นป่ากระซ้าเล็กๆเป็นต้นไม้ทะเลเป็นป่าต้นไม้ทะเล
เป็นเหมือนดอกไม้ทะเลเนาะ ต้นไม้ทะเลแบบนี้ นะครับประมาณเป็นแบบต้นไม้ทะเลนะครับผม
ถ้าใครชอบเคาะไอ้เก๋าอ่ะตรงนี้เลยครับ
เป็นพวกต้นไม้นะครับ ถามว่ากลางทะเลนะครับผมนะครับกลางทะเลนี่ก็ ค่อนข้างที่จะ ยากนะครับมันไม่เหมือนงานชายฝั่งนะครับผมนะครับถ้าเป็นงานชายฝั่งเราเล่นเหลี่ยมตามเลงเหลี่ยมเลงแหลมนี่แล้วก็เข้ามาตีจามจุดมันก็ง่ายนะครับแต่ว่ากลางทะเลต้องเข้าใจนะครับมันมีเป็นล้านๆไมล์ทะเลนะครับผมนะครับเราก็ไม่รู้นะครับว่าตรงไหนมันจะ
ที่มันกว้าง
มีกองไม่มีกองนะครับคือทฤษฎีง่ายๆนะครับผมนะครับถ้าเราเข้าใจพฤติกรรมธรรมชาตินะครับผมสัตว์เล็กกินสัตว์ใหญ่ไล่กินสัตว์เล็กนะครับเพราะว่าตามกองตามหินแบบเนี้ยมันจะมีพวกปลาเล็กนะครับผมเข้ามาหลบมาวนมาเวียนอยู่นะครับแล้วก็จะมีพวกปลาใหญ่นะครับพวกสัตว์ประหลาดนะครับผมนะครับพวก
คิดแบบง่ายๆเลยคือปลาแม่งมีหาง
ปลามีหาง
มันว่ายไปเรื่อย มันว่าย
เอ๊ะโดน
มัน ว่ายกินลูกปลาไปเรื่อยปลา
นะครับ มันก็เหมือนง่ายๆนะครับผมถ้าเราเข้าใจจุดตรงนี้แล้วนะครับผมมันจะหาง่ายนะครับผมถามว่าเราไปจิ๊กลงมั่วๆแบบเนี้ยตามกลางทะเลตามอะไรแบบไปทั่วนะครับมันโอกาสมันน้อยนะครับผมนะครับเพราะว่าทะเล
อ้าวไปเอาหอยมาทำไมเนี่ย
<laughs> โดนหอยนะครับโดนหอยนะครับ เอาจริงๆนี่ทะเลนี่ส่วนใหญ่ก็คือทะเลนี่ผมว่าประมาณสัก 70-80% นี้ผมว่ามันมีแต่ทรายแล้วก็ตมนะ น้ำลึกนะครับผมนะครับเพราะว่า กองหินกองอะไรพวกนี้มันจะมีบางจุดนะครับซึ่งน้ำลึกเองนี่เราก็มองไม่เห็นนะครับเราต้องใช้เครื่องมือนะครับผมในการดูนะครับผม ถึงจะเห็นหมายเห็นกอง
เราต้องมีหมายมีอะไรของเรา
เนี่ยน้ำเชี่ยวมาก เอาว่านขึ้นอยู่
กูงัดไอช่อนหรือเปล่านี่ เหี้ย
อ๋อว่านขึ้นอยู่เนี่ย โอ้ยงงเจ้ารอบนี้หมานเลย สลิงเขาจะมัดจังไหนฮะตี นะคอยมัด
มันลูกหมุนใส่
เราต้องใส่ลูกหนุนอย่างเดียวอ่ะ
ไอช่อน นี่เก๋า ไอเก๋าแมง
เฮ้ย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 
เหี้ย
ไปไอ้เก๋าใหญ่ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยอย่าตีรถเก๋าอ่ะ เฮ้ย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  เก๋าใหญ่นะครับ อ๋อเก๋านะครับเมื่อกี้นึกว่าลากอะไรขึ้นมานะครับเมื่อกี้เนี่ย ไอ้เวนตะไลเวนตะไล เอ้ย เก๋าใหญ่นะครับโอ้ งัดขึ้นมาเมื่อกี้เหรอ
ไงกล้องมันไง
ไอ้งงเลยอ่ะ โอ้ยเราก็นึกว่านั่งงัดอะไรนะนึกว่าปลาเล็กไม่ใช่นะครับผมนะครับนี่เลย เอ้ยนะครับ ต้องบอกเลยนะครับว่าตัวนี้นะครับปลาเก๋าใหญ่นะครับตัวนี้ ประมาณอยู่ที่ประมาณสักเท่าไหร่จะตี3 โลไหม
เกินครับ
เกิน3ใช่ไหม
ใช่
นี่นะครับ
ล้วงไม่ได้ด้วย เฮ้
ไอ้นี่นะครับงานน้ำลึกนะครับผมนะครับมันต้องแบบนี้นะครับมันต้องแบบนี้
เกี่ยวหางแม่งเอ้ย
นี่น่าวิ่งยังกับอะไรเดี๋ยว
ไงครับ ลูกหมูครับลูกหมู
อย่าตีโชว์ด้วยนะ
เอ้
นี่ประมาณเท่าไหร่พี่เท่าไหร่ประมาณตัวนี้อยู่ที่ประมาณ
ประมาณ3 โล
3 โลแล้วเนาะ เก๋าใหญ่นะครับตัวนี้ ยอดจริงเลย นี่นะครับ เดี๋ยวทำการขึ้นฝั่งก่อน
หน่อยมันของก่อนนี่หรอ
ประมาณ
หน่อยกู
อยู่เลยทำไม นี่ก้อนนี้มัดได้นี่ ก้อนนี้แหละ เดี๋ยวหาหินก่อนนะครับ เพื่อจะก้อนหนึ่งก่อน แล้วบอกนี่ดิ ก้อนนี้ดีกว่า ตอนนี้ได้หินมา2 ก้อนครับตอนนี้ น่าจะเอาหินไปทำ สมอ เดี๋ยวเราจะเอาเรือออกนะครับผม รอบนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะเอาเรือออกนะครับผมเมื่อกี้ เทสหมายนะครับเมื่อกี้เป็นฝูงปลากระมงนะครับผมที่เข้ามานะครับ ก็เลยมาเอาสมอนะครับเพื่อที่จะเอาไปทิ้งนะครับ เพราะว่าเราจะรอน้ำเดินอีกประมาณสักช่วงบ่ายนะครับน้ำจะเดินนะครับตอนนี้ก็น้ำมันลงสุดนะครับน้ำตายนะครับช่วงนี้ งานจิ๊กกิ้งก็ไม่ค่อยจะกัดเท่าไหร่นะครับ ก็เลยหาสมอสักหน่อยก่อนวันนี้ก็เดี๋ยวจะพามาตีหนูนะครับ ตีหนูลองหาพวกปลาพวกสีขนพวกปลากระมงนะครับปลาหือปลาอะไรพวกนี้ ประมาณนี้นะครับหาดูไปก่อนนะครับ แล้วค่อยย้ายไปจิกประมาณช่วงตกบ่าย
จะได้จิกไหมเนี่ยฝนเนี่ย
แต่ฝนก็คิดว่าฝนน่าจะมาแล้วเนี่ย ฝนมาเรื่อยๆอยู่
มัด
แต่ว่าเรือยังเอ๊ะ เห็นว่าเนี่ย จะเรียนว่ารู้ จะตกเอียงอะไรเนี่ย
หนังเพื่อ
มึกเอียงเร็ว มันมึกเวลาปากมึกมันปากกระบอกก็คือหลายลูกเถอะ โดน
โดนบอกแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย อันนี้คือแน่นอนเลยนี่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  แรงดีอยู่เนี่ย แรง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  โอ้ย
มันอยู่หินก่อนอย่างเงี้ยวะ
เอ้ย
โอ้
เอ้ย
งงกูก็ปียังกว่า
เอ้ยเอ้ยเอ้ย มาโดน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  เอ้ยไม่ยอมขึ้นเลยไม่ยอมขึ้นเลยโอ้ยไม่ได้ โอ้ยโอ้ย คันอ่อนคันอ่อนคันอ่อน คันอ่อนนะครับวันนี้เล่นยากนะครับผมนะครับถ้าเล่นไม่ดีนี่มีโอกาสหัก กระมงใหญ่กระมงใหญ่กระมงใหญ่นาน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  โอ้ยแรงแรงแรงเอ้ย เอาแล้วไงโอ้ยไม่ยอมนะไม่ยอมนะ หลุดซะเนาะหลุดซะเนาะ โอ้ใส่ขนาดนี้เลยนะครับ โอ้โหนี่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  นี่นะครับผมนี่นะครับนี่เลย นี่เรียกปลากระมงนะครับผม ถ้าเป็นตามพื้นที่นี่ก็เรียกว่าไอ้เหือนะครับตัวนี้นะครับ เป็นตระกูลพวกปลาฝูงนะครับมันกัดใช้หนูเล่นนะครับผมนะครับตัวนี้ หนู10 กรัมนะครับเป็นหนูลอยน้ำนะครับตัวนี้ โดน หนึ่ง โอ้ยโดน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 
<laughs> บอกแล้ว
เฮ้ย
อยู่หินก่อนอะไรวะ
โอ้ย ไม่ยอมมาเลย เฮ้ยใหญ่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 อุ้ยเท่ากันแน่นอนเลยเนี่ย
บอกแล้วอยู่หินก่อนเนี่ยวะ
โอ้ย โอ้พอมันจะวิ่งมันก็วิ่งนะครับ โอ้โหโอ้โห หลอกติด โอ้งัดไม่ขึ้นเลย นี่มันงัดไม่ขึ้นหรือว่า คันมันอ่อนนะครับ งัดไม่ได้นะครับแล้วคันหัก หักจริงๆนะครับมันไม่หักเล่นนะเพราะว่ามันหักมา7 รอบแล้วเนี่ย โอ้ย จะไปก็ไปเฉยเลย เอ้ย เอ้ย มันไม่ยอมขึ้นนะจนกว่ามันจะหมดแรงแล้ว อู้ใหญ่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  ใหญ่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  นี่ใหญ่ใหญ่จริงใหญ่จริงตัวนี้ใหญ่จริง มาแล้วครับท่านผู้ชมนะครับผม กระมงตัวที่3นะครับตัวนี้ นะครับ มาเริ่มเทิมมาเริ่มเทิม นี่เลยนะครับ ปลาฝูงนะครับแบบเนี้ย โดนโดนโดน
หัวเนี่ยนะ
เอาไหมพี่เตี้ย โดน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  เอ๊ะกำลังเผลอ
ครับครับ
กำลังเผลอนะครับโอ้ยเขาบอกว่าหมายตัวนี้หมายอันตรายนะครับผมพี่ชาตรีบอกว่ามันเป็นช่อนนะครับผมนะครับอยู่ตรงเนี้ย ไม่ดิ้นเหรอพี่ชาตรีนิ่มนิ่มนิ่มว่ะไม่มันเป็นปลาเลยไม่นิ่มนี่
ปลาเก๋าปลาเก๋าปลาเก๋า
เก๋าเหรอเป็นเก๋านิ่มๆนะ เป็นนิ่งๆนะ <laughs> โดนโดน
มาแล้วมาแล้ว
ใส่ครึ่งโลมีครับมีครับ
ไอ้กุศลาดโอ้ของแพงของแพง แพงแล้วด้วย
เอ๊ะติดมาได้ไง
โอ้
เอ๊ะนะครับนี่เกี่ยวพุงนะครับผมนะครับ
แพงครับของแพง
ผมได้ปลาราคาแพงมานะครับตัวเนี้ยนะครับผม
มีพิษครับกินไม่ได้
นี่นะครับ ตัวนี้นะครับผมนะครับกุศราดนะครับผมนะครับตัวเนี้ย นี่ประมาณสัก ตัวไม่ถึงหรอกครับผมครึ่งโลไม่น่าจะถึงนะครับตัวเนี้ย ตัวไม่ใหญ่นะครับผมนะแต่ถามว่าตัวเนี้ย ดีแค่ไหนนะครับคือบอกไว้ก่อนเลยว่าอันดับหนึ่งของท้องทะเลนะครับผมนะครับตัวเนี้ย ผมคิดว่านะ ราคามันแพงนะครับมันมีขนาดที่ ค่อนข้างแพงนะครับเป็นกุศลาดสีแดงนั่นโดนนี่นะครับพี่จะตีโดนนะครับ
เนื้อมันดีเนื้อมันดี กินปลาในเบ็ดเลยเนี่ย
อ๋อกินปลาข้าเบ็ด ไอ้ขาดมันกันไปเลย โดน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  โดนโดนโดน ที่เราอยู่ ไม่ฝืนไม่ฝืนเราจะไม่ฝืนมันนะครับ
หวานกว่านั้นอีกอะ โอ้ เรื่อย ออกไปมันออกไปสั่งมันอย่าไปเปะอย่าไปปรับออกให้มันออกไปเลย
เอ้ยกัดเลยโดนเฉยแล้วมันจะโดนมันก็โดนนะครับ ช่วงบ่ายนะครับผม พอมันจะโดนมันก็โดนนะครับ พอมันจะโดนมันก็โดน เอาดิ อะไร พอจะโดนไซส์นี้มีโลครับไซส์นี้มีโลแน่นอนนะครับ ไม่มานะครับไม่ช่อนหรือเปล่าเนี่ยช่อนเล็กเอ้ย ไป
หมุนหุย จะไปตวัดขึ้นเดียวสั่นหมุนกับหมุนโยกธรรมดาแหม
เดี๋ยวให้นั่นก่อน
โยกขึ้นโยกขึ้น มาแล้วโฉม
อี พี่ชาตรีพูดถูกนะครับ แหลมนี้โฉมของพี่ชาตรีนะ เอ้ยโดนโดนโดน โอ้ย ได้โดนของใหญ่เขาสักทีนะครับปลาสละนะครับผม สละไซส์ประมาณราว
จับหางจับหาง จับหาง ระวังปลาเบ็ด
เดี๋ยว
ไหนมันอยู่ที่อ่ะ
โดนสละมาจนได้นะครับผม นี่นะครับ สละใหญ่นะครับผมนะครับตัวเนี้ย ไอเบียร์ตีโดนแล้วโอ้ยนายจะตีโดน เอ๊นะครับ ใส่ได้อยู่ประมาณสักโลนึงนะครับผมตัวเนี้ย น่าจะลาดได้ครับน่าจะได้ครับโลเนี้ย โลนึงนะครับ เป็นปลาสละ ปลาสละรุ่น มันกินอยู่ที่เหยื่อตอนนี้อยู่ที่60 กรัมนะครับผมนะครับ ผมใช้เป็นเหยื่อของโรงงานนะครับแต่ไม่รู้ว่าแบรนด์อะไรนะครับผม แต่ยังไงก็ ถือว่าโดนนะครับผม สละใหญ่สละใหญ่ เนี่ย บอกเลย
หายก็โดน
ได้แล้วครับ ปลากลางทะเล
มัดที่เชือกไว้
นี่นะครับผม เราเข้ามาด้านในนะครับเพราะว่า เนื่องจากลมแล้วก็ ลมพายุมันแรงนะครับข้างนอกนะครับผมอันตรายมากนะครับผมซึ่งถ้าอยู่ไปแล้วก็ไม่คุ้มนะครับไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะครับผมเพราะว่า อาจจะเดี๋ยวฟ้าผ่ามาก็ไม่คุ้มนะครับผม เพราะว่าเราก็ขาเบ็ดนะครับ
อันตรายอันตรายคันเบ็ดเรามันเยอะ
ตอนนี้ก็ถึงหัวแหลมนะครับก็เดี๋ยวจะเก็บเรือขึ้นนะครับผมบรรยากาศในวันนี้ปลาอาจจะไม่ได้มากเท่าไหร่นะครับวันนี้แต่ยังพอ
ก็ยังได้
หอมปากหอมคอนะครับผมนะครับโดนมาก็ขาดไปเยอะ
เพราะว่ามันต้องรอเวลา ปลามันต้องรอเวลาครับมันต้องคือมันจะไม่ฉวยตอนเช้า รู้อย่างเงี้ยมาตอนบ่ายแล้วก็ดี ตอนเช้านอนอยู่บ้าน
นี่นะครับหัวแหลมหัวแหลมหัวแหลมนะครับ ฝั่งด้านโน้นเป็นเกาะจันเนาะมาจากฝั่งด้านโน้นนะครับหัวแหลม
ขึ้นไม่มีนะครับขึ้นลมแค่นี้ถือว่าปกตินะครับแต่ว่า มันมีฝนฟ้ามันลงก็เลย อันตราย เรา save ตัวเองดีกว่าครับ
นะครับ ท้ายคลิปนะครับผมแล้วก็ เดินทางกลับมานะครับเมื่อกี้เอาเรือขึ้นมาเรียบร้อยนะครับผมนะครับรู้สึกว่าฝนน่าจะไปแล้วตอนนี้ ไปไหนแล้วไม่รู้นะครับ เมาไม่ไหวนะครับตอนนี้ ขึ้นแรงลมแรงนะครับผมตอนนี้ก็มากับพี่ชาตรีนะครับวันนี้ก็สรุปผลงานกันช่วงท้ายคลิปนะครับผมนะครับปลาที่ได้มาอาจจะไม่ได้เยอะนะครับวันนี้พอหอมปากหอมคอนะครับผมครับแต่ผมรู้สึกว่ามันนะครับมันนะครับรู้สึกมันนะครับผมเพราะว่าปลามันกัดมันฉวยช่วงเย็นนะครับช่วงเย็นนะครับช่วงบ่ายๆมามันฉวยเริ่ม นี่เลยนะครับ
นี่คือผลงาน
พามาดู ผลงาน ขนาด
งานก็ถือว่าโออยู่นะ
ใหญ่มากนะครับเนี่ยปลาเก๋านะครับ3 โลนะครับตัวเนี้ย น่าจะประมาณราวๆนี้นะครับเดี๋ยวดูจากพี่ชาตรีก็ใหญ่นะครับวันนี้มาโดน เห็นตั้งแต่เมื่อเช้าแล้วคิดว่ามันโดนอะไรก็ไม่รู้นะพี่จีนั่งสาวขึ้นมานะครับไซส์3 โลนะครับแล้วก็มี สละนะครับสละประมาณสักไซส์โลนะครับตัวนี้ เหลืองนะครับผม อาจจะมีไม่ได้เยอะนะครับ แล้วก็ดูพวกปลาเล็กก่อนนะครับ สิ่งที่โดนมาก็อาจจะไม่ได้เยอะมากเท่าไหร่นะครับพวกปลากระมง3 ตัวนะครับแล้วก็มีเก๋ากุศลาดนะครับที่โดนมาอันนี้ปลาเนื้อดีนะครับต้องบอกเลยว่าราคานี้ค่อนข้างแพงนะครับถ้าตัวใหญ่นี่ก็รู้สึกจะมีราคานะครับแบบนี้ มากับน้าชาตรีนะครับอีกตัวหนึ่ง นี่อันนี้
ถ้าหากับข้าวไม่ค่อย
สายบัว
พลาดเท่าไหร่
เอาไปทำกับข้าวได้เนาะ ก็จัดไปก็สำหรับวันนี้เป็นงาน jigging แล้วก็ micro jig นะครับตีไปเรื่อยๆตีชิวตีผ่านๆนะครับ รู้สึกว่าปลาจะกลับช่วงหัวน้ำเย็นๆนะครับแต่เราต้องกลับก่อนนะเพราะอันตรายนะครับฝนมานะครับวันนี้ก็ ฝากไว้เท่านี้นะครับผมนะครับว่าสำหรับคลิปนี้แล้วก็สำหรับใครชอบยังไงก็อย่าลืมกด
เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ
Subscribe ให้ด้วยนะครับกด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งกดอะไรกดแชร์นะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าแน่นอนนะครับวันนี้ก็พี่ชาตรีนะครับนี่เลยนะครับผมรู้สึกว่าช่วงนี้พี่ชาตรีผมก็ไม่ได้ทำคลิปนานนะเอาจริงๆเลยไม่ได้นานมากนะครับก็ฝากไว้ด้วยทางพี่ชาตรี
นานตั้งแต่นู้นตั้งแต่ตกหมึก
<laughs> ก็ทำเหยื่อด้วยเนี่ยพี่ชาตรีทำเหยื่อทำเบ็ดด้วยเนี่ย
เกือบปีแล้ว ใช่ใช่ใช่ครับ
ทำเหยื่อทำเบ็ดด้วยถ้าใครอยากจะ
ทำเหยื่อเรามีเหยื่อก็จะเป็น
เดี๋ยวอะไรนะ
เหยื่อก็จะเป็นอย่างนี้
ทำเหยื่อขายด้วยนี่นะครับผม
ใช่ครับ อันนี้เหยื่อ ก็จะเป็นรูปทรงอย่างนี้ และส่วนใหญ่
นี่นะครับ ทำขายทำอะไรเป็นงานด้วยใครอยากสั่งก็สั่งมานะครับวันนี้
ใช่ อันนี้ก็จะเป็นงาน
นี่เดี๋ยว
เป็นเหยื่อที่เราทำเอง
นะครับ สวยๆทั้งนั้นเยี่ยมนะครับผมนะครับ
ถ้า อยากได้อยากอะไรก็ติดต่อมาได้นะครับ
นี่นะครับ
นี่ครับ
ไมโครเหยื่อจิ๊กขนาดใหญ่นะครับ
แล้วแต่ชอบครับบางคนก็ส่งแบบมาให้ทำอย่างเงี้ยก็ทำได้ครับ
สุดยอดจริงก็ ฝากไว้เท่านี้เนาะวันนี้เจอกันใหม่ทริปหน้านะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมนะครับ สวัสดีครับ
ก็